สวัสดี FC
เอา
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาเก่าซี
จะมาอยู่นำกันเนาะ
บ้านเฮาพาโชค ครับวันนี้มาพออาจารย์45กับปู่45มาเบิ่งแนวทางปู่ 45
อยู่หันมันคันพ่อซัก
ปู่ 45นี่คือ
คันพ่อสำรองอาจารย์คนบ่ได้หยังดอก
แจกสูตร
โยมก็บ่เข้า
แจกสูตรสะไส้ปู่45กับไปได้ๆก็เบิ่งเอาวันนี้มาติดตามปู่45ครับเชิญครับ
เอาโลด ดีแล้วเราอยู่หัน
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทั้งช่องบ้านเฮาเก่าซีบ้านเฮาพาโชค ขอพี่น้องติดตามปู่45ครับ ครับก็มาติดตามของทางปู่45เลยครับ
แนวทางเนาะ
เป็นตัวเลข
ค่ะ
เอา
แนวทาง
วันที่16ธันวาคม
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ฮึแม่น
แม่นค่ะ
เนี่ย
เลยเนาะ
16 ธันวาคม
แม่นล่ะ 16ทคเป็นแนวทางเนาะ64อาจารย์จะทำสูตรคร่าวๆให้ดู
ของ
รัฐบาล
อต้นจะเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ
รัฐบาลตอนนี้ หวยนั่งมันก็ได้แค่ตัวเดียวเพราะว่า หวยเขาตัวเดินมันมาแห้งหวยตัวเดิน เอาล่อไว้อาจารย์สั่งสวนพระนิพพานเสร็จก่อนตอนนี้กำลังเริ่มต้นเนาะ
ครับ
ถ้าสั่งสวนพระนิพพานเสร็จแล้วนี่รับรองนั่งสองตัวสามตัวนี่ เฮานั่งเป๊ะๆอยู่แต่ว่ามันสิเป๊ะให้เฮาบ่
<laughs>
หวยออกที่บางกอกเนาะเลขออกที่บางกอก
ครับ อืม
คนบอกอยู่สกลเนาะ
<laughs>
FC เอางวดที่แล้วก็0อันนี้ของเก่า3 2 7 6 1อาจารย์เทศสูตรแบบจำง่ายๆให้ญาติให้โยมเด้อ สูตรติดบนติดล่างอันงวดที่แล้วนี่0 7 7 2 5 8แล้วก็8 2สูตรง่ายๆอันนี้เอา1บวก1ได้2ดับ2สูตรก้อนนี่เลขติดบน5บวก1บวก5ตลอดการได้7 8 9 7 8 9หวยมันออก85ออก82สูตรติดล่างก็5บวก7ได้2 3 4มันก็ออก82ล่างนี่5 6 7ออก82นี่ก็สูตรติดบนก็2 3 4 0บวก2ได้2 3 4ก็ติดบน ติดล่าง งวดที่แล้ว5 7บวก5ได้2ก็2 3 4มันมา82บานี้สูตรอัศจรรย์12เอา12มาคูณ12 1เป็น12งวดที่แล้วดินี่12นี่บ่มานำกัน12นี่บ่มานำกัน12คูณ7เป็น84 84เดี๋ยวบ่มานำกันจับคู่วะนี่8 1 8 2 4 1 4 2อาตมาตัด42กับ82ออกเหลือแต่18กับ41ปรากฏว่าหวยออก82เจ็บซ้ำน้ำใจไป
อืม อืม
ว่า
อืม
วันนี้นะว่านี่12คูณ8ได้96บ่มาน้ำกันเนี่ย
อืม
12คูณ2ได้24 อัศจรรย์ใจพี่น้อง
อ๋อ
จับคู่ไม่จับคู่นี่96บ่มานำกันนี่24บ่มานำกันมันจะได้
อืม
92 9 4นี่คือช็อตเด็ดเด้อ
อ่า
6 2
อันนี้ของงวดนี้
6 4ของงวดนี้
อ๋อ
อาจารย์ไม่ตัดแต่อาจารย์จะให้เด่น ถ้าตัดแล้วมันจะเป็นแบบงวดที่แล้วเห็นไหม
นั่นสิเป็นงวดที่แล้ว เออ
ตัดตัวเด่นออกดิ
เออไปตัดตัวออกนั่นแหล้ว
FC เอ้ยอย่าสิให้อาจารย์เน้นหลายอาจารย์เน้นเห็นบ่นี่อาจารย์เน้น81ไปขี่บ่
อืมมันออก 82
เรียบร้อยบ่ มันออก82ไง
ไปตัด82ถิ่ม <laughs> อืม
แต่ว่าเอาตัวที่อาจารย์ชอบเนาะชนเลขตัวที่อาจารย์ชอบก็คือนีโรธแต่อย่าให้อาจารย์เน้นอย่าให้อาจารย์ตัดเถอะ
ครับ 92 คือไม่ตัด บ่ตัดอยากซื้อหมดสี่ตัวก็ซื้อ
มันก็แค่ไม่กี่ตัวเนาะ
อยากกลับก็กลับ
คือ
เออครับ
ไหนๆเราลงทุนขนาดเราปลูกก้านะเราหว่านก้านาเรา10 ไร่หว่านแค่ไร่เดียวมันจะพอปลูกไหมล่ะ
อืม อ่า
เราต้องให้มันค่ากันใช่ไหม
คือว่าง่ายๆว่าอาจารย์นี่ให้ไปนี่สี่คู่
มันถึกแล้วแต่ว่ามันเน้นตัดอีกมันหยังอีกมัน
ให้สี่คู่ ก็ว่า
ลำบากใจ
ก็ว่าแต่ว่าเพิ่นมัก92ซื่อ
แต่ว่านี่อาจารย์บอก
ท่านมัก94ก็แล้วแต่ท่าน
นี่มัก
ท่านมัก62แล้วแต่ท่านท่านมัก64ก็แล้วแต่
เนี่ย
บัดนี้เป็นบนเป็นล่างบัดนี้อาจารย์
อันนี้ล่างเนี่ยล่างอย่างเดียว
โอ้อันนี้เป็นล่างอย่างเดียว
โอ้อันนี้ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเห็นบ่นี่นี่ล่างอย่างเดียว
อืมล่างอย่างเดียวเนาะนี่เนาะ
เน้นล่างนะคะ
บัดที่นี้ ล่างอย่างเดียวบัดที่นี้ถามว่าเลขติดเนี่ย เลขติดตัวนี้ เด่นบ่ นี่เลขเก้านี่มันหายไป2งวดแล้วงวดนี้โพแน่นอน
อืม
เลข6นี่บาดนี้จังไดติเนี่ย เลข6นี่ นี่ เลขท้ายลอตเตอรี่มี960 9กับ6มานำกัน0ดับเนี่ยเอานี่0ดับล่าง เนี่ย0ดับล่าง7ดับหลัก10บน มาได้ตลอดกับหน่วย7นี่มาได้ตลอดก็หน่วยบน ดับล่างอยู่ตั้งห่างนี่0กับ7นี่ดับล่างมาที่นี่ หวยเนี่ยมัน12 8เป็น96นี่มันมา960 0ดับเหลือแต่9กับ6นี่พอไง นี่เห็นบ่ FC ไอ FC ทั้งหลายเบิ่งเด้อ9กับ6นี่มาตัวหนึ่งไม่มาด้วยกันนะเนี่ย9กับ 6เพราะฉะนั้นมาจับใส่9262นี่คือตัวเด่นเลยเพราะหยัง
อืม
นี่เด้ไทยรางวัลที่5เนี่ย
อืม
มันมี960 0มันดับ
ครับ
เนี่ยแสดงว่าเด่น9ก็เด่น6แล้วอาจารย์ให้เด่น92 62ส่วน94หรือ64เนี่ย
เป็นตัวรอง
เอาตามใจเด้ออย่าให้ตัดเถอะ
ตัวรองบ่ตัด นี่
อาจารย์ได้เด่น
92นี่ใส่ดอกจันไว้เนาะ
92 นี่
เอาก็บอกว่าเด่น
เป็นแนวทางได้เป็นแนวทางได้
92เด่น 62
เอาบานนี่ มาเบิ่ง งวดนี้ข้างบนได้บานเมื่อกี้ล่าง0 3 2 7 6 1 5 7บนได้บานนี่0 7 7 2 5 8 8 2บนได้บาทพี่น้อง เอา บนก้อนอื่นเลย หาตัวดับมันนี่8บวก8เป็น16ดับ6บน5บวก5เป็น0ดับ0บน0นี่ไปขี่แล้วทั้งบนทั้งล่างล่ะเรียบร้อย
อืมตัวบน
7กระดับ10บนนี้ตั้งห่างนี่ไปได้ตลอด7นะ มาที่นี่ หลักร้อยมี7 3 9 7 3 9 7มาแล้วนี่ปกติ ครั้งที่3ตัวนี้7มา5 7 8มา8 2งวดนี้7 7 8 9ส้นที่9 7ดับเพราะว่า7 8 9ได้นับไปได้7 8 9ระบาดหลักร้อยหลักร้อยก็มา7หลักร้อยได้7นี่หลักร้อยได้7 0บวก7 7 8 9สูตรบนนี้นี่2บวก5ได้7 7 8 9หวยดับ7หวยดับ7 8ออกแล้วดับ8ออกแล้วตัด <laughs> อย่าไปสนใจ8บวกนี่สูตรบนนี้เนี่ย บวก5คงที่ ได้3 4 5อัศจรรย์ใจว่ามีตัวตัดบานนี่พี่น้อง
อืม
3 4 5
หลัก10 กำลังวันหลัก10กำลังวัน19พี่น้องเอ้ย9มาใส่ตัวเดียวโคโลชน9อะไรนี่ก็7 8 9นี่ก็7 8 9ชนที่9โคโลตัวเดียวมานี่8บวก2ได้0 1 2ไปบนล่าง2 3 4 2 3 4ไปบนล่างไปล่าง8 9 0นี่8 9 0นี่8 9 0นี่ไปบนตัวหนึ่งตัด8ตัด0เหลือ9ตัวเดียวโคโล เอา9มาจับใส่
ซื้อเก่าตัวเดียว
3 4 5อาจารย์ก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วล่ะเนี่ย
โอเค
เขียนไว้เรียบร้อยแล้วเปิดโชว์รถบานนี่นะเนี่ยเอา
อืมนี่
เมื่อกี้คิดสูตรให้เบิ่งดีซื้อเด้ออัศจรรย์ใจหวยออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล
อ่า
คอยเรื่อยๆพิจารณาเอาเด้อ เนี่ย เด่นที่ นะ สาวไทยสวยๆเนาะหนุ่มไทยหล่อๆมันชอบหาไม่เจอเพราะมันสวยหลายมันงามหลาย แต่ไปธกสออมสินเด้อพี่น้องสาวออมสินงามงามหนุ่มธกสรอๆใจดีๆนี่ไปโลด งวดที่แล้วออมสินแตกเปี้ยงเลยสาวเต็มร้อยเก้าซี
1 2 3 4
<laughs> แตกเปี้ยงตรงเลยเก้าซีเด่นอาจารย์งวดที่แล้วสาวออมสินสวยๆงวดนี้หนุ่มธกสรอๆเลยพี่น้องเด้อ มันก็อยู่ในสูตรเก่าอ่ะ นี่คือสูตรบน
รู้สึกว่า 9จะมาหลักสิบเนาะ
อ่ะ9หลัก10อยู่แล้วเพราะกำลังมัน19 เนี่ย อาจารย์จัดไปให้เรียบร้อยแล้วนี่ นี่คือตัวตรง597 795นี่ อาจารย์นี่มันมาจากตัวนี้นะ795 495แต่ตัวที่น่าจับตาคือ597เพราะว่า7น่ะดับ10ไปร้อยกับหน่วย เนี่ย7 7นี่คือตัวเดินเนี่ยมันจะเดิน79
ค่ะ
79มันหายไป2งวดแล้วแม่นว่า
ค่ะ
งวดนี้มันหวนกลับมาอีกแล้ว เห็นว่านี่มันมาก่อนแล้วนี่เห็นมานี่2ตัวนี่077 <laughs> เดี๋ยวมันก็จะมาอีก <laughs> งวดนี้มันจะมาอีกแต่มันมา10ไม่ได้มันจะไปได้แค่100กับหน่วย7แต่กำลังวัน19นี่พี่น้องล่างให้วิ่ง9มี 92 94เนาะอาจารย์ก็ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็62 64เนาะเนี่ย อาจารย์ไม่ตัดนะแต่อาจารย์
ค่ะ
บอกว่าถ้าเราชอบเราแสวงโชคลาภ
อืม
ไหนๆก็เสียแล้วเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ถ้าคนไม่เล่นการพนันได้เป็นลาภอันประเสริฐแต่นี่เราไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันสลากกินแบ่งรัฐบาลหาได้ใบเดียวก็ถือว่าคุณมีโชคมีลาภแล้วเอ้าเนี่ยข้างบน93 94 95เน้นไปที่95ตัวเดียว เนี่ย ทำไมถึงเอา92มารวมด้วยนี่เอ้า ก็92มันล่างมันก็แค่นี้เอง92เอามาใส่นี่92 93 94 95 94ออกออมสินไปแล้วตัดทิ้งก็ยังได้ก็เอาแค่นี้ก็ได้ใช่ไหมแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
สาวออมสินเราไปกินแล้วบาดเหลือหนุ่มธกสด้วยบาดหนุ่มธกสใจดีๆส่วนสาวไทยหนุ่มไทยบ่ต้องพูดถึงตัวนี้เด่นตลอดกาล
ค่ะ
สวยตลอดงาน
ค่ะ
หาไม่เจอ <laughs> เรียนว่า เพราะฉะนั้นแล้วบนล่างสรุปแล้วได้แค่นี้ อาจารย์บ่ได้ตัดเลยได้งวดนี้บ่ได้ตัดบ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่า
ค่ะ อ๋อสูตรเต็มเนาะ
3โตเป็นแนวทางอาจารย์กลับให้ตรงโตคือ597เพราะว่า7มาลอยกับหน่วย
ค่ะ
ขันมาเด้ขันเดิน
ค่ะ
79มาได้ลอยกับหน่วย เพราะว่า7ดับหลัก10มันก็มี793 794 795 479นี่ไปบ่ได้แต่ว่าไปยากแต่ว่ามันก็ มา794 974ไปซั่นนี่794ตัวนี้อาจารย์แปลให้ มันไป10บ่ได้ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ ให้เอา ตัวนี้นี่ให้เอาไปซื้อ3ตัวหน้า3ตัวท้ายสาวออมสินธกสก็ว่าไปอ่ะภายใน3ตัวนี้ละ แต่ว่าเน้นๆคนมักเนาะเป็นแนวทางเอ้าอาจารย์ก็ขอให้ร่ำรวย สำหรับคลิปนี้งวดนี้โค้งสุดท้ายมีซ้ำนี้
ค่ะ
เด่นให้ตามสีเด้อเด่นให้ตามสีนี่แหละมีซ้ำ
ค่ะ
อืมครับ
นี้ตัวเด่น นี่ล่างว่าอยากตัดอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> ตัดแนวไหนออกย้ำนั่น
อืม
<laughs> เอา
ออกตัวตัด
เนี่ย ออกตัวตัดตลอดเลย
ครับ ครับอันนี้ก็คือ แนวทางของ ปู่45
เป็นแนวทางเนาะดูด้วยความบันเทิง
ครับเป็นแนวทาง นี่เด้อพี่น้องเอาจะสรุปแล้วนี่ก็คือตัวนี้ ครับ
ให้ดูเพื่อความบันเทิง
สรุปแล้วเนี่ย
ร้อย
สรุปแล้ว ครับหนึ่งชุดนี่สำหรับเลขล่าง เลขล่างนี่มี 92 62 94 64 92 62 นี่เป็นตัวเด่น ครับเด่นเลยก่อนครับรองด้วย 94 64 พี่น้องสิซื้อหมดสิเอาเด่นสี่ตัวกันแล้วแต่พี่แต่น้องเป็นแนวทาง มันเป็นเลขแนวทางของอาจารย์เป็นไหมา บาดนี้สำหรับเลขบนครับวิ่ง 9 9 สวยที่สุด เลขติด 9 มี 2 3 4 5 2 3 4 5ติดเก้าพี่น้องสิ92 93 94 95ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อเป็นแนวทางแต่อาจารย์ให้เด่น 95 เพราะว่า 92 มันก็ไปอยู่ลงรางแล้ว 94 ก็ลงรางแล้ว อ่ะอันนี้ก็ให้เบิ่งกันครับสำหรับ 3 ตัวนั่นอาจารย์ฝากมาเป็น 795 495 อันนี้ก็พี่น้องก็เบิ่งกันเพิ่นบ่ตัดเด้ออาจารย์บ่ตัดตัดว่าหันตัด 82 ให้เด่น 18 ใส่ออก 82 ซะตัวตัดตัวพี่น้อง เออก็จังไดก็ขอให้ติดตามกัน กับสำหรับของอาจารย์ปู่45หรือว่าอต้นเศรษฐี ครับพี่น้องเอ้าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แต่ว่าสังเกตเบิ่ง
ช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค
นี่ก็มาอีก
ให้พี่น้องเฮาร่ำรวยรางวัลที่ 1 สุผู้สุคนเด้อสวัสดีครับ